WiFi หรือ Wireless ของใครนะครับ ไม่ทั่วถึงไม่ครอบคลุมพื้นที่บริเวณบ้าน ไม่ว่าจะเป็นชั้น หนึ่ง ชั้น สอง หรือห่างจากจุดเชื่อมต่อสัญญาณ เราไปพบวิธีการแก้ไขในคลิปนี้กันเลยครับ เอาละครับ สำหรับบ้านใครนะครับที่ติดตั้งเราเตอร์ WiFi นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับ แล้วเกิดปัญหาคือสัญญาณ wireless นะครับ หรือที่เราเรียก WiFi เนี่ยนะครับ ไม่ทั่วถึงไม่ครอบคลุมพื้นที่บริเวณบ้าน เจอสัญญาณแค่ขีดสองขีดบ้าง
มีวิธีการแก้ไขและข้อเสนอแนะดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เปลี่ยนเราเตอร์ที่ใช้ให้เป็นเทคโนโลยี WiFi หรืออุปกรณ์รุ่นล่าสุด โดยท่านสามารถติดต่อไปยังผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตของท่านเพื่อเปลี่ยนให้เป็นรุ่นล่าสุด โดยท่านสามารถเลือกซื้อได้ด้วยตนเองจากร้านไอทีทั่วไป หากท่านอัปเกรดเป็นรุ่นล่าสุดแล้ว ประสิทธิภาพในการรับส่งสัญญาณก็จะดีขึ้นตามไปด้วยครับ วิธีที่สอง วางเราเตอร์ในจุดที่เหมาะสม หากติดตั้งใหม่ครั้งแรก ควรปรึกษาช่างในการวางจุดที่เหมาะสม เพื่อที่เราเตอร์จะสามารถกระจายสัญญาณได้กว้าง ครอบคลุมบริเวณบ้านของเราได้มากที่สุด วิธีที่สาม นั่นคือการหาเราเตอร์มาเพิ่มอีกสักตัว เพื่อช่วยกระจายสัญญาณ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการขยายสัญญาณ โดยเราเตอร์จะต้องมีโหมดกระจายสัญญาณ หรือ Repeater ก็จะสามารถดำเนินการในส่วนนี้ได้เลยครับ มาดูตัวอย่างการติดตั้งแบบนี้นะครับ เดิมทีเรามีเราเตอร์ WiFi ตัวที่หนึ่งติดตั้งอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ แต่หลังบ้านไม่สามารถใช้งานได้ เราก็ต้องซื้อเราเตอร์ตัวอีกตัวหนึ่งมาเพิ่ม ซึ่งเราเตอร์ตัวที่สองเนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินสายอินเทอร์เน็ตนะครับ แค่เสียบปลั๊กไฟแล้วก็เชื่อมต่อในรูปแบบไร้สายด้วยโหมด Repeater ก็จะได้พื้นที่รัศมีของสัญญาณกว้างขึ้นตามภาพตัวอย่างเลยครับ ซึ่งเราเตอร์ประเภทนี้ก็จะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะขอแนะนำ
Xiaomi เอ ซี หนึ่งพันสอง ไปดูกันเลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราแกะกล่องกันเลย แกะมาแล้วนะครับ มีแค่นี้นะครับ สำหรับวิธีการติดตั้งอย่างง่ายนะโดยโหมดการเชื่อมต่อ ดับเบิลยู พี เอส นะครับ ถ้าเราเตอร์นะครับของเราเป็นรุ่นนี้นะครับ D-Link ดี ไอ อาร์ หนึ่งสองห้าหนึ่ง ครับ มีวิธีการในการเปิดใช้งานอย่างนี้ครับ เดิมทีนะครับสังเกตว่าตัวสัญลักษณ์ แอล อี ดี ตัวนี้จะไม่ติดนะครับ นั่นคือเป็นสัญลักษณ์ของโหมด ดับเบิลยู พี เอส ให้เรากดเปิดนะครับ โดยการกดปุ่มนี้ครับ สังเกตด้านหลัง ด้านหลังจะมี ปุ่มเห็นไหมครับ ปุ่มเล็กๆปุ่มนี้ครับ มีข้างล่างเขียนว่า ดับเบิลยู พี เอส อยู่ ให้เรากดหนึ่งครั้งครับ สังเกตว่าจะมีไฟสถานะ ดับเบิลยู พี เอส ติดแล้วนะครับ กระพริบกระพริบตัวนี้นะครับ แสดงว่าเรามีการเปิดใช้งานโหมด ดับเบิลยู พี เอส แล้ว หลังจากนั้นนะครับ ให้เราครับเสียบปลั๊กเราเตอร์ Xiaomi ของเราเลยครับ เริ่มต้นนะครับ ไฟสถานะ สอง จุดนี้ที่ System จะขึ้นสีฟ้าที่ Signal นะครับ จะขึ้นไฟสีแดงกระพริบกระพริบอยู่ แสดงว่ายังไม่ถูกเชื่อมต่อนะครับ วิธีการครับ ให้เรากดปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส ปุ่มนี้เลยครับ หนึ่งครั้ง กดเสร็จแล้วรอสักครู่ครับ นะครับก็จะเห็นว่าไฟนะครับ สถานะนะครับทั้งสองจุดนะครับ ทั้ง System แล้วก็ทั้ง Signal นะครับ ก็จะขึ้นสีฟ้าติดลักษณะนี้แล้ว แสดงว่าการเชื่อมต่อของเรานะครับ โดยใช้โหมดการเชื่อมต่อ ดับเบิลยู พี เอส ได้เสร็จสิ้นแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ไปลอง test ใช้งานดูนะครับนำไปเสียบปลั๊กติดตั้งไว้บริเวณที่เราต้องการจะใช้งานที่สัญญาณค่อนข้างอ่อนนะครับ ไปลองดูกันเลยแล้วกัน ทดลองเสียบใช้งานเลยครับ โอเคครับสถานะพร้อมใช้งานแล้วครับ ถ้าเรามีการเชื่อมต่อ ดับเบิลยู พี เอส แล้วเนี่ยคือถึงเราจะถอดเสียบรอบกี่รอบก็แล้วแต่นะครับ มันก็ยังจะเชื่อมต่ออยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้ามันหลุดจริงๆครับ เราก็ไปเชื่อมต่อใหม่ตามขั้นตอนที่ผมได้อธิบายไว้ต่อหน้านี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้สถานะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ที่ WiFi ของเราเลยครับ เขียนดูนะครับ เราจะได้ WiFi ตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาครับ จากชื่อเดิมของเรานะครับ มีคำว่า plus ต่อท้ายเข้ามานะครับ ทั้ง plus ธรรมดาที่เป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ ที่เป็น ห้าจี นะครับ เราจะลองเชื่อมดู ห้าจี ก่อน ในครั้งแรกนะครับมันจะถามรหัสผ่านเหมือนเดิมนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านเข้าไป ตามเดิมเลยครับ เชื่อมเลยครับ เชื่อมได้แล้วนะครับ ทีนี้ไปทดสอบใช้งานกันเลย นี่สองอาทิตย์ทำเนียนมาครับแม่
จ้าละเด็กน้อยสองอาทิตย์
เล็กน้อยสองอาทิตย์ครับ สำหรับการทดสอบการติดตั้งแล้วก็ใช้งานเราเตอร์ Xiaomi เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับในระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรสบายเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผนังสิ่งกีดขวางนะครับแล้วก็ระยะของสัญญาณด้วยนะครับอาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างแต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับในราคานี้นะครับราคาห้าร้อยกว่าบาททำให้สามารถใช้งานได้ตอบโจทย์ความต้องการของเราได้ทั้งนี้นะครับไอ้เราเตอร์ลักษณะนี้คือตัวขยายสัญญาณนะครับมีให้เราเลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับก็สนใจก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อให้มันถูกต้องตามความต้องการของเราไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ครูเอครับสวัสดีครับ